อะไรนะเขาเรียกราคาหลักร้อยแต่วิวหลัก
หลักล้าน
หลักละหลักล้านหลักล้านหลักละหลักล้าน
เออลักลินวันนี้ก็อยากก็อยากลักลินอย่าลักลานนะครับ
หลักลักลิน มาเดะมาดูบรรยากาศ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เจอกับเราอีกแล้วนะครับผมในช่องของปะป๋าตัวดำนะครับวันนี้ปะป๋าตัวดำจะพาเราไปเที่ยวที่ ไร่ชาพันไม้นะครับ นี่นะครับ ไร่ชาพันไม้ มันมาจากอะไรไร่ชาพันไม้นี่
ก็วันนี้ก็ไม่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 รู้เหมือนกันครับผม
ครับเดี๋ยวตาพบเจ้าของเราก็ไปถามทำไมถึงต้องเป็นพันไม้นะครับ พันไม้นี่กี่กิโลอ่ะ
มันไม่ก็
พันไม้พันไม้พันนี่ไหมไม่แต่ก็ร้องเพลงถึงเราพันพันพัน
ครับ อ๋อไม่แน่เหมือนกันครับผม
โอเคครับ คือเรามาช้าแต่เราก็มาอันนี้ก็เปิดได้สักพักเลยนะแต่เรามาช้าแต่เราก็มา ซึ่งนี่เดี๋ยวเราเดินไปเล่ข้างบนว่ามันวิวทิวทัศน์อะไรมันจะเป็นยังไงก็คือ เนี่ยทางขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นทางขึ้นไป นี่ต้นชาชาเพ่น ชาเพ่นแต่ไม่มีเย็นนะ
ครับ
ถ้ามีเย็นก็จะเป็นเย็น
ใช่อ๋อ
อ่า หรือจะเป็นชา
เย็น
อ่าโอเคปาน
มีปัญหาบริษัทผมมีที่มาเล
พระเอกกับไอ้เน่า ไหนอยู่ อ้าวคนหนึ่งสองสามเลย เป็นเธอไหมวันนี้ อ่ะหยุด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 
ทุกชั้นมันจะมีขั้นบันไดให้เราขึ้นนะครับมันขึ้นสบายมากทุกคน ไม่ต้องกลัวว่าคนที่เจ็บเข่าขึ้นไม่ได้ครับเพราะตอนนี้ผมก็ปวดเข่าอยู่
ใส่นะ นี่หนึ่งรูปหนึ่งรูป
อ่า กิ้งอันนั้นคนอ้วนใช่ไหม
<laughs>
มาแล้วตึงใคร
ตัวกันละลาวเหรอ
อ๋อตึงไงตึงบน กับบ้านนี้ก็อ้วนกันตั้งเว้นก็ โอเคครับเดี๋ยวเราเราไปเล่บรรยากาศข้างบนกันเลยนะครับทุกคน
น้องนี่ยืนโคปะที่โลก
เจ็บรถครับ เห็นไหมครับ ไร่ชา อะไรนะเขาเรียกราคาหลักร้อยแต่วิวหลัก
หลักลาน
หลักละหลักล้านหลักล้านหลักละหลักล้าน
เออลักลินวันนี้ก็อยากก็อยากลักลินอย่าลักลานนะครับ
หลักลักลิน มาเดะมาดูบรรยากาศ
ว่าเราเพื่อให้ มันซูมไหม
นี่นะครับเราไม่ต้องซูมไม่ใช่นุกของเขา
ไม่ใช่
ไม่คือ นี่นะครับบรรยากาศนี่จะเป็นชาทั้งหมดเลยครับข้างล่างเนี่ย ตรงนู้นจะเป็นสถานที่จอดรถนะครับ ต้องตกใจ นี่นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ
นี่เพิ่มเติมครับผมกำลังเพิ่มเติมไม่รู้เพิ่มเติมอะไรนะครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ไร่ชานี่เปิดมานานหรือยังนะ ปีนึงได้แล้วไหม
ก็น่าจะได้นะมั้ง
ตอนนี้ก็เปิดมาปีนึงแล้วนะครับแต่ลูกค้าจะเยอะ ถึงบรรยากาศจะดี วันนี้อากาศมันจะร้อนอบอ้าวน้อยๆก็คือปกตินี่ อ่าปกตินี่วิวมันจะดีมากเนี่ย ถ้าเรามาหัวรุ่งหรือวันเย็นเนี่ยวิวมันจะสวยมากนะครับ
อันนี้มีมีนักท่องเที่ยวมาด้วย
นี่นะ
อ่านักนัก นักนักท่องเที่ยวมันพูดมั่งครับผม
ทำในหนังไทยลืมอยู่
อ๋อได้รวมอยู่เอาเราผมก็ตัวกับผมก็ตัวกับ
ตั้งมือขึ้นไปตรงหันได้ดิทำปิดปิด
Only you. เรามา เรามาถ่ายรูปกันได้นี่นะครับ
ได้ดูเล็บบังเดี๋ยวดูเล็บ
คือบรรยากาศดีนู่นเลยภูเขานะครับพัทลุงนะครับพัทลุงภูเขาจะเยอะนะครับเยอะมากๆเลยนี่ภูเขา โอ้ไล่ลูกนะครับ เขาเขาออกทะลุ
ไม่
เลยไม่เห็น
ไม่เห็น
เลยไม่เห็น
ตอนนี้ลำบากเลยเจ็บแล้วก็อกตะลุแล้ว
โอเคนะครับตอนนี้เราสั่งสั่งชาไปแล้วนะครับราคาไม่แพงนะครับก็ประมาณไม่ถึงร้อยจริงๆนะครับแต่วิว
บรรยากาศดีมากครับ
นู่นนะครับคนนู้นกินไม่สนใครเลยข้าไปเลยที่ถ้าไปเลยที่กินไม่สนใครเลย มันผ่านไปได้ไงนู้น
คนละอย่างคนละอัน บินเก้นเดือ
กินจัง โอ้เร็ว เอาเร็วครับเอาเร็วเกิดอะไรขึ้นครับผม
รถที่อ่าง เนี่ยได้หรือนี่
พิซซ่า
พิซซ่านี่นี่ป้าป้าอย่างนี้ ระวังโรนไหมนั่ง
หยิบให้ป้า
หืมเป็นเบอร์มั้ง ผัดขี้เมาใช่ไหม
ครับ ปลาเวน
กินแรงนะ
ปลาเวนวัด
ให้แบบป้าโรตีชาโค
เอาโรตีจ้าโก้
ที่ว่ารอพิซซ่าคือว่าเช้าก็สั่งกินอะไรกันเนี่ยซึ่งรู้ว่ากำลังรอพิซซ่า
ด้วยไหม
ฉันไม่กินกัน ไม่ต้องกินแล้วเนาะ
ว่ามา
อันเดี๋ยวก็รับบ้านเลยแบบรับนี่ก็ยาวบ้านเลย
ต้องจิ้มกับนมอร่อย
ซึ่งอันนู้นเรามาเป็นดอกไม้
รสชาติดีนะครับ
ค่ะพี่
เอามาชิมชิมกับนม
สวยอยู่นะพอตั้มบันนี้นะ
อะไรเนาะ
ซึ่งอีกอันหนึงเป็นดอกไม้
มันใช่น่ารักมากเลยจัดนี้
ซึ่งซึ่ง
น้องน้องไม่น่าบอกว่าเร็วพี่ไม่ยอมลบต้องถ่ายรูปก่อนใช่ไหมบอกก็ไม่ได้รูปกับเจ้าเศร้าที่
เอาไหม
อืม <laughs> ก็รู้อยู่ ก็กลับมาเวเดียวกันได้เนาะ
ฮะ
ไรจ้าพัทลุง
ไม่พูดถึงว่าดีแหละ
อืม
วิวอะไรดีแต่ว่าคนใต้ไม่ล่อ
อ่า อ่าวิวดีคนใต้ไม่เลอ
คนซ้าย
จูกดีว่า
ไปผือคนซ้ายสวยว่ะ
ผมตั้งกอง จูกดีว่าเดี๋ยวผมตั้งกองผมไม่ได้ใต้
เดือดร้อนเยอะเวลาใครแต่งงาน
มา
อิ่มกันไปแล้วนะครับ ครับก็โอเคนะครับราคา ลักไม่ถึงร้อยครับ กลาดบรรยากาศดีมากย้ำคำนี้เพราะว่าจริงๆคือโอเควิวดีจริงๆครับต้องมาเมื่อเช้ากับวันเย็นนะครับ ช่วงเที่ยงมาได้แต่ว่าอากาศมันจะร้อนสักนิดแต่ถ้ามาช่วงเที่ยงเออช่วงเช้ากับช่วงเย็นนี่คือโอเคเลย วิวดีมาก ให้ ซิปไปเลยครับตรงนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวก็คอยเจอกันไหมนะครับในคลิปหน้าก็ ใครเล่แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เรากัน โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมครับวันนี้บ๊ายบาย